ลำธารเล็กๆสายนี้นะครับ เป็นลำธารที่ไหลลงมาจาก ถ้ำโขงนะครับ หรือภูวัว ครับก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ เป็นลำธารเล็กๆเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ ไหลผ่านถ้ำน้ำลอดนะครับไหลผ่านถ้ำน้ำลอด แล้วก็ลงมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ สวยงามมากบรรยากาศดีมากนะครับ ดีมากเลย เป็นลำธารเล็กๆที่สวยงามนะครับ อันนี้นะครับ คือถ้ำน้ำลอดนะครับถ้ำน้ำลอดมีน้ำลอดออกมาด้วยนะครับ ถ้ำน้ำลอด ต้องลอดเข้าไปดูนะครับ ที่มองเห็นนี่คือภูลังกานะครับ บึงโขงหลงนะครับนี่คือบึงโขงหลงครับ เราอยู่บนยอดเจดีย์พระธาตุดอกเงินครับ มองเห็นบึงโขงหลง ทั้งบึงแล้วก็ภูลังกา ผมจะพาท่านผู้ชม ขึ้นกราบ นมัสการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดถ้ำโขงนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ท่านหลวงปู่คำสิงห์ นะครับท่านได้มาบำเพ็ญเพียรภาวนาที่นี่นะครับ เป็นวัดที่มีความสัปปายะมากนะครับเป็น ถ้ำที่ อยู่ในป่าภูวัวนะครับอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวนะครับ บรรยากาศ ดีมากนะครับบรรยากาศสัปปายะเหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรภาวนานะครับ อยู่ ไม่ห่างไปจากน้ำตกถ้ำพระนะครับ หินที่นี่นะครับ จะเป็นหินรูปแบบนี้ นะครับ ที่เป็นเกล็ดคล้ายพญานาคนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมากราบ นะครับ นี่คือถ้ำโขงนะครับ ถ้ำโขง ถ้ำที่มีลักษณะทรงโค้งสถานี้คนอีสานจะเรียกว่า โขงนะครับเช่นประตูโขงนะครับ อันนี้ก็คือวัดถ้ำโขง นี่คือความสวยงามของถ้ำโขง ของหลวงปู่ครูบาอาจารย์ นะครับ ที่ท่านได้ปลีกวิเวก มาแสวงธรรม นะครับ ผมเก็บบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชม เผื่อท่านได้ผ่านไปผ่านมานะครับ จะได้มากราบ ขอพรนมัสการ เพื่อทำบุญ นะครับ ร่องหินบนเพดานถ้ำ นะครับวิจิตรมากนะครับยังกับมี ประติมากรมประติมากรมาแกะสลักไว้ ครับสวยงามมาก